สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ซาช่าคอนเทนต์วันนี้เกี่ยวกับคอนเทนต์นะครับ คุณกำลังอกหักนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องเจอนะครับ พี่ก็ได้จดใส่กระดาษแล้วไปศึกษามา สำหรับคนที่เคยอกหักเนี่ย ตัวพี่เคยเป็นไหมแบบ เออ เข้าใจ ทุกคนเกิดมาก็ต้องเคยเป็น ไม่ไม่มีใครที่เคยเป็นอกหักผู้หญิงผู้สาวอะไรแบบนี้นะตามสไตล์ผู้ชายเนาะผู้หญิงถามว่าอกหักก็ก็มีไหมก็มี นะครับ อ่าคนที่อกหักนะครับ คุณต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามแล้วก็ขอฝากแชร์ด้วยนะครับ คุณฟังคลิปนี้อยู่คุณคงจะกำลังเศร้านะครับ เศร้าแน่นอนนะครับ ฟังคลิปนี้แล้วก็มีเศร้าแน่นอนนะ วันนี้ก็มาถ่ายโรงเรียนก็ ถามว่าไม่ได้ถ่ายกี่วันแล้วเนาะก็ขอพูดตรงๆเลยสามวันนะครับ เพราะว่าก็มีธุระเคลียร์งานเนาะ เออ คุณจะโดนอกหักมาเมื่อโดนแฟนทิ้งบอกเลิก หรือคนที่เราทำอะไรพลาดๆไปเนี่ย สิ่งที่เราต้องเจอเนี่ยมันหนักและบางสิ่งที่คุณอาจจะคิดว่าคุณจะผ่านมันไปยังไงนะครับ เอ่อถามว่าพี่เคยอกหักไหมก็เคยนะครับอกหักผู้หญิง ถ้าเอาจริงๆเนี่ยก็ฟังเพลงเพลงอะไรก็ได้ที่มันเศร้าๆคือฟังเฉยๆไม่ได้อะไรหรอกก็คือฟังแล้วมันก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าอกหักนะ <laughs> อกหัก ไม่ว่าคุณจะเลือก รู้สึกอะไรยังไงก็ตามรู้สึกแบบไหน หรือว่าคุณแค่กำลังอยู่ เพราะระยะหนึ่งเนี่ยระยะระยะหนึ่ง นี่คือคำตอบของที่คุณต้องเจอนะครับ พี่ก็มีห้าลำดับที่คุณ กำลังจะอกหักนะครับ ได้จดมาห้าลำดับกันเลยทีเดียวนะครับลำดับที่หนึ่งก็คือคุณปฏิเสธนะครับลำดับที่หนึ่งคือคุณปฏิเสธ ปฏิเสธเนี่ยคือปฏิเสธยังไงก็จะ อ่านให้ฟังนะครับ คือคุณเป็นคนที่เพิ่งโดนแฟนบอกเลิกมาแล้วคุณก็จะเพราะว่าคุณเนี่ยไม่อยากยอมรับในตัวเองไม่ยอมไม่อยากคือไม่อยากพูดกับตัวเองอ่ะไม่อยากยอมรับ ไม่กล้ายอมรับกับตัวเองนะว่าเออ โดนแฟนทิ้งอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ไม่กล้าพูดเออโดนแฟนทำไมเธอต้องเป็นคนแบบนี้อย่างนู้นอย่างนี้คือไม่กล้าพูดใช่ไหมก็จะไม่กล้ายอมรับตัวเองเลย แล้วตอนนี้แล้วคุณ ปฏิเสธไปเนี่ยพอคุณปฏิเสธไปปุ๊บ ไม่อยากยอมรับคุณด้วยกฎไกของคุณเนี่ยความคิดเนี่ย เราต้องปกป้องตัวเองเอาไว้นะครับ เราต้องปกป้องตัวเองไว้เพื่อยอมรับตัวเรามากขึ้นครับ เราต้องเป็นคนที่ปกป้องตัวเองนะครับ ด้วยคำว่าลูกผู้ชายนะครับ ถ้าพูดจริงๆ ถ้าเราเลยอยากพยายามเหตุผลว่าเหตุผลใดเที่ย เที่ย มันเนี่ยเที่ยไม่ใช่ที่นะเที่ยเที่ย เที่ยมันที่คุณกำลังจะพูดตรงๆออกมาว่า หรือที่เราจะไปเนี่ย บอกเขาว่าเออเราไม่ควรทำแบบนี้เราแบบครั้งก่อนเราเคยเป็นอะไรกันครั้งที่แล้วเราเคย พูดอะไรกันไว้เคยบอกบอกว่าสัญญาอะไรกันไว้ก็นี่แหละก็เป็นเหตุผลที่ตัวเราเนี่ย ทำอะไรกับเขาไว้เราเคยสัญญาบ่งบอกว่าเออ สัญญากันนะว่าเราจะไม่เลิกกันแต่พอผ่านๆไปสัก ระยะหนึ่งเนี่ยเราก็เลิกกันจนได้ครับแล้วเราก็กลับมาคิดว่าเออทำไมเราต้องทำแบบนี้นะครั้งก่อนเราไม่เอออย่างนู้นอย่างนี้เลยก็ข้อที่สองครับการเลิกกันเนี่ยมันคงไม่เกิดขึ้นนะครับการเลิกกันเนี่ยมันคงไม่เกิดขึ้นมันก็จริงนะครับถ้าคนแบบ คบกันนานๆเนี่ยถือว่า ผมให้สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถ้าคนแบบคบกันนานๆนะครับแบบเออถ้าคบกันเล่นๆไม่รู้จะมาคบเพื่ออะไรคบแล้วก็เลิกนี่คือไม่รู้จะทำเพื่ออะไรครับถ้าเอาจริงๆก็คบกันนานๆคือระยะของคนปฏิเสธเนี่ย และไม่ยอมรับตัวเองเนี่ยคุณยังไม่ยอมรับมันไม่ได้ครับคือคนที่คบไปแล้วไม่กล้ายอมรับคือยอมรับแบบยอมรับแบบเล่นๆน่ะไม่ยอมรับจริงๆสมหวังน่ะคือยอมรับเล่นๆแล้วไม่กล้ายอมรับกับตัวเองด้วยนะครับคือข้อนี้คือ เป็นการเลิกกันที่ ทุกคนเนี่ย ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงครับคือเลิกกันแล้วมันไม่เกิดขึ้นอ่ะอันนี้คือคือข้อที่สอง ข้อที่สองผ่านไปแล้วข้อที่สามนะครับ คุณจะเริ่มโกรธแล้วกล่าวถึงตัวเอง ยังไงที่คุณเจอ มันเนี่ยคือคุณเจอเนี่ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมเรื่องราวแบบนี้มันไม่ต้องเกิดขึ้นกับตัวเราในช่วง ระยะหนึ่งน่ะช่วงนี้คุณก็จะรู้สึกไม่ได้นอนไม่หลับคือคิดไปอ่ะทำไมเตอร์คือแบบปวดหัวปวดประสาทอ่ะคือคิดไปใช่ไหมคือคิดไปแล้วพอคุณไม่อยากจะยอมรับ จริงๆเนี่ยสิ่งที่คุณจะทำก็คือคุณจะโกรธแค้นเขาแค่ไหนนะครับโกรธแค้นเขาแค่ไหนด้วยความที่แบบโมโหด่านะครับเข้าใจคนแบบมีแฟนก็ต้องมีด่าอะไรกันบ้างครับ ฟังให้ดีครับคนอกหัก คือทำให้เขาถึงคุณไปเนี่ยคือทิ้งคุณเนี่ยคุณจะด่าคำไหนก็ตามนะครับคือเขาทิ้งคุณไปอ่ะ แล้วคุณก็จะโกรธแค้นและไม่ยอมรับในตัวเอง ไม่กล้ายอมรับนะครับและข้อที่ สามผ่านไปก็เหลืออีกสองข้อข้อสุดท้ายครับก็ขอเป็นข้อ ก่อนที่จะไปข้อสุดท้ายก็ไปข้อสี่ก่อนนะครับไปข้อสี่ ข้อสี่ชื่อหัวข้อว่าคุณจะต่อรองเพื่อเหตุการณ์ ใดก็ตามครับไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็จะต่อรองไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตามคุณก็จะต่อรองต่อรองไปเรื่อยๆ คือในตอนนี้อารมณ์โกรธของคุณนะครับเป็นความคิดที่ผิดพลาดมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะเราเริ่มด้วยสติของเราการกลับมานั้นๆในตอนนี้ผมอยากบอกว่าให้คุณพยายามหาทางออกและติดต่อเขาให้ดีที่สุดคือติดต่อเนี่ยก็คือหมายความว่าไปขอโทษเขาซะ คือเราไม่ควรทำแบบนี้อะไรที่เราทำไปเนี่ยเราก็ขอโทษกันแต่ว่าถ้าเขาไม่ ยอมยกโทษไม่ยกโทษไม่ยอมยกโทษให้เราจริงๆเนี่ยเราก็ควรที่เราจะต้องทำใจ <laughs> ข้อที่ห้าครับ ข้อสุดท้ายขั้นตอนการสิ้นหวังท้อแท้นะครับ <coughs> โอ้ยพูดไปพูดมาเสียงก็แหบ ข้อสุดท้ายนะครับ ก็เป็นข้อที่ทุกคนท้อแท้ที่สุดนะครับ ถามว่าพี่เคยท้อแท้ไหมก็เคยท้อแท้นะครับ เข้าใจนะครับ มันเป็นถามว่าเป็นเรื่องปกติไหมก็เป็นเรื่องปกตินะครับ สักวันในวันหนึ่งมันก็ผ่านไป แต่ว่าถ้าหากอกหักอีกสักครั้งเนี่ย เราก็เออนะครับ ข้อนี้ครับ การต่อรองคุณจะรู้สึกกับตัวเอง หรือคุณจะรู้สึกไร้ค่า ไม่มีประโยชน์อะไรเลยไร้ค่าหรือไม่มีประโยชน์กับตัวเองนะครับ และรู้สึกอะไรเลยและที่สำคัญคุณจะได้คิดว่าด้วยชีวิตฉันเนี่ยไม่มีเขานะครับ คุณจะอยู่ยังไงดี ฉันไม่น่าทำอะไรเลย คือเราขาดเขาไปแล้ว ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ยังไงดี คือเราแบบเหมือนไม่มีตัวตนอะไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงโอ้ยกระดาษเดียว ไม่รู้จะอยู่ยังไงเขาก็ไปแบบที่ที่เขาไม่กลับมาหาเราแล้ว คือไปไกลๆแล้วหนีไปแล้วเราทำยังไงดีล่ะพี่เราควรจะยกโทษให้เขาแบบหรือว่ายังไง หรือว่าเขาจะยกโทษให้เรา อันนี้ก็คือแล้วแต่น้องๆนะว่าน้องๆจะทำไงพี่ก็ไม่มีคำตอบจริง ๆ น้องๆก็ถ้าแบบจะคบกันจริงๆเนี่ยเราก็พยายามปกครองคำพูดรักษาตัวเองไว้สัญญาแล้วต้องทำไม่ได้ ไม่ใช่ว่ามีอารมณ์โกรธไงก็ใส่ใส่เข้าไปครับ เราต้องดูแลรักษาคำพูดเราไว้นะครับ คือสัญญาแล้วก็ต้องสัญญาเลยเนาะถ้าคุณจะรักจริง ๆ แต่ว่าถ้าเป็นข้อนี้เนี่ยข้อนี้เนี่ยปฏิเสธเนี่ยหรือว่าไม่ยอมรับตัวมันเนี่ย คุณเพิ่งโดนแฟนบอกเลิกมาเพราะคุณเนี่ยไม่อยากยอมรับในตัวมันนะครับ คือแล้วคุณจะปฏิเสธมัน คือเอาจริงๆนะด้วยกฎไกของคนที่แบบไม่กล้าปฏิเสธหรืออะไรก็ตาม คือขอบอกตรงๆเลยว่า ต้องขอสารภาพด้วยนะครับ ถ้าคุณปฏิเสธไงก็ขอให้พูดตรงๆ ไม่ต้องไปปฏิเสธ ไม่ต้องไปพูดโกหกเขานะครับ คือผู้หญิงเนี่ยเขาก็ไม่ได้จะอะไรกับเราหรอก แต่ว่าเขาก็เข้าใจในตัวเรา แต่ว่าถ้าแบบสมมุติเขาเป็นคนที่ชอบแบบเยาะแย้งเรา เราใส่อารมณ์โกรธเขาเนี่ย เรารำคาญเนี่ย คือเข้าใจนะครับ เราเข้าใจว่าในตัวเรารักเขา แต่ว่าผู้หญิงเขาก็รักเรา แต่ถ้าผู้หญิงไปเหยาะหยอกแย้งเราเนี่ย เข้าใจอยู่เขาก็มาเล่นกับเราเฉยๆเขาก็เล่นกับเราคุยไปเหยาะแย้งอยากให้ตัวเองน่ะหัวเราะนะครับ เป็นคนที่ตลกเอออย่างนู้นอย่างนี้เขาก็เหยาะแย้งเรา แต่ว่าถ้าเราเกิดเมื่อความรำคาญเนี่ย ขอบอกตรงๆเลยว่าเราอย่าไปบ่นไปด่าไปว่าครับ อืมอะไรจะปากเราอย่าไปบ่นไปว่า เพราะว่าเขาก็เข้าใจรู้ความรู้สึกของเรานะครับ ก็เออคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ก็ขอลาสวัสดีครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอบอกตรงๆเลยนะครับ อย่าไป ใส่อารมณ์โกรธๆที่มันแบบเอออย่างนู้นอย่างนี้ ถ้าคุณอยากจะรักเขาจริงๆเนี่ย เราควรดูแลและใส่ใจเขาให้มากขึ้นคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับ ที่ทุกคนเป็นก็สวัสดีครับ